ยินดีต้อนรับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับเวลาของความสยองขวัญและความน่ากลัวกลับมาถึงแล้วครับผมวันนี้พบกับเรื่องราวที่ทุกๆคนถามกันเข้ามามากที่สุดบทเพลงเด็กและตำนานสยองขวัญกับรายการมาฟังสตอรี่ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆอย่างเป็นทางการนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth อยู่กับผมนิกกี้และรายการมาฟังสตอรี่รายการที่รวบรวมเอาเรื่องราวลึกลับเรื่องความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังเพราะนิกเชื่อว่าทุกๆสิ่งบนรอบตัวเรานี้มีด้านมืดครับแล้วก็ด้านมืดคือด้านที่สนุกวันนี้เราบิวความน่ากลัวกันตั้งแต่เริ่มเข้ารายการเลยนะครับเพราะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามามากที่สุดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบทเพลงของเด็กที่มีตำนานสยองขวัญซ่อนอยู่ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับเพราะว่าคลิปแรกที่นิกทำออกไปคือมันไม่น่าเชื่อมากว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากแล้วก็อยากจะฟังเรื่องราวของเพลงเด็กที่มันมีตำนานที่น่ากลัวเนี้ยเพลงอื่นๆอีกและถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังสามเพลงแรกเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนิกทิ้งไว้ให้ที่ตรงคำอธิบายด้านล่างและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวแนวลึกลับเรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องราวของความน่าสะพรึงกลัวจากสิ่งต่างๆรอบโลกเนี่ยอย่าพลาดนะครับที่จะกดติดตามแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยการกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปโหลดในครั้งถัดไปนะครับ เพลงสำหรับเด็กเนี่ยจริงๆแล้วควรจะเป็นเพลงที่สดใสอ่อนละมุนบริสุทธิ์เหมาะกับเด็กแล้วก็สามารถใช้ปลอบประโลมให้เด็กสามารถหลับได้แล้วก็ฝันดีแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบทเพลงสำหรับเด็กมันมีความลึกลับแล้วก็ตำนานมืดที่สุดแสนจะน่ากลัวซุกซ่อนอยู่ครับและในคลิปนี้นิกจะพาไปพบกับอีกสามเพลงที่มีตำนานน่ากลัวซุกซ่อนอยู่ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เชิญรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยครับ
Tili Tili bom, закрой глаза скорее.
เพลงแรกมีชื่อว่า Tili Tili Bom ครับเป็นเพลงที่ใช้กล่อมเด็กของชาวรัสเซียซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่มีมานานมากแล้วแต่ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีมาตั้งแต่ในสมัยไหนและถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ใช้สำหรับกล่อมเด็กแต่ทำนองของเพลงนั้นกลับฟังดูแล้วเยือกเย็นวังเวงแล้วก็น่าสยดสยองน่ากลัวครับและถ้าหากว่าเข้าใจในเนื้อหาของเพลงจะยิ่งรู้สึกอยากที่จะข่มตาให้หลับไปมากกว่าจะนอนฟังเพลงนี้เสียอีกครับเพราะว่าเนื้อหาของเพลงนี้จะเป็นการเหมือนกับขู่ให้เราหลับตาแล้วก็หลับลงเพราะว่ามีใครบางคนกำลังเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ด้านนอกหน้าต่างเขาคนนั้นเดินมาเคาะประตูท่ามกลางความมืด มีเสียงนกที่แผดเสียงร้อง และเขาเดินเข้ามาในบ้าน เข้ามาในห้อง แล้วก็ยืนอยู่ตรงมุมมืด คอยจ้องมองคนที่ไม่ยอมหลับ ดวงตาของเขานั้นกลวงโบ และเขาค่อยๆเข้ามาใกล้ๆ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเนื้อหาของเพลงกล่อมเด็กของชาวรัสเซียเนี่ยจึงมีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่ากลัวแบบนี้ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยนิกคงต้องขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมเพลงกล่อมลูกของชาวรัสเซียครับ ซึ่งเขามีความเชื่อเกี่ยวกับบทเพลงกล่อมเด็กที่ค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วก็แปลก และไม่เหมือนกับการกล่อมเด็กของบ้านเราครับ ชาวรัสเซียนั้นเชื่อว่าเพลงกล่อมเด็กนั้นมีเวทมนต์ที่สามารถจะปกป้องแล้วก็คุ้มครองเด็กจากสิ่งชั่วร้ายได้ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแม่หรือว่าพี่เลี้ยงจะร้องเพลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ไกวเปลหรือว่าโยกเตียงสำหรับเด็กพร้อมทั้งร้องเพลงโดยที่ไม่มีดนตรีประกอบครับ เนื้อหาของเพลงก็จะเป็นเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้าน โดยที่ชาวรัสเซียนั้นเชื่อว่ารอบๆตัวเรานั้นมักจะมีพลังลึกลับซ่อนอยู่ และถ้าหากว่าเด็กหลับลงแล้วก็ฝันถึงสิ่งที่น่ากลัวเนี่ย สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตจริงครับ ดังนั้นเนื้อหาของเพลงส่วนมากเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะ dark แล้วก็น่ากลัวนั่นเอง และถึงแม้ว่าเพลงกล่อมเด็กเพลงอื่นๆเนี่ยจะมีความน่ากลัวคล้ายๆกัน แต่ว่าเพลง Tili Tili Bom เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเพลงที่น่ากลัวเป็นพิเศษครับ เพราะว่าต้นกำเนิดของมันนั้นดำมืดพอๆกับเนื้อเพลงของมัน ถึงกับขนาดที่ว่านักสืบอินเทอร์เน็ตหลายๆคนที่เขาอยากรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา แล้วก็ต้นกำเนิดของเพลง Tili Tili Bom นี้ พยายามที่จะ search หาข้อมูลหรือว่าหาประวัติความเป็นมาของมัน แต่กลับไม่พบอะไรเลยครับ Tili Tili Bom นั้นเคยเป็นเพลงที่ใช้เป็นซาวด์แทร็กในภาพยนตร์สัญชาติรัสเซียที่มีชื่อว่า Trackman ในปี สองพันเจ็ด ซึ่งเว็บไซต์ของต้นสังกัดก็ไม่ได้ให้ข้อมูลในส่วนของซาวด์แทร็กไว้ด้วยครับ ในเว็บ Reddit นั้นมีผู้ใช้ท่านหนึ่งนะครับที่ได้เขียนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพลง Tili Tili Bom เอาไว้ ในบอร์ดที่ชื่อว่า No Sleep ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกไว้ว่าเรื่องที่เขาเล่านั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ซึ่งเรื่องราวนั้นได้เล่าถึงเรื่องของแม่ลูกคู่หนึ่งครับ เรื่องได้เล่าว่าในคืนที่ฝนตกหนักมีพายุแล้วก็ฟ้าผ่าด้านนอก ผู้เป็นแม่พยายามกล่อมลูกของเธอให้หลับลง จึงได้สั่งให้ลำโพงอัจฉริยะที่สามารถสั่งการด้วยเสียงที่มีชื่อว่า Alexa เล่นเพลงกล่อมเด็ก และเมื่อ Alexa ได้ค้นหาเพลงนั้นก็ได้เล่นเพลงแบบอัตโนมัติ ซึ่งเพลงที่ Alexa เล่นนั้นเนี่ยก็เป็นเพลงที่ทำให้ผู้เป็นแม่รู้สึกผ่อนคลายอย่างแปลกประหลาด แล้วก็เป็นเพลงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เฮลี่ ลูกสาวของเธอก็ค่อยๆหลับตาลงครับ พร้อมๆกับที่เธอค่อยๆโยกเตียงแล้วก็ร้องเพลงนั้นคลอไปอยู่ข้างๆ และเมื่อฟ้าผ่าทำให้ด้านนอกบ้านของเธอสว่างขึ้นและในเสี้ยววินาทีนั้นทำให้เธอมองเห็นเหมือนกับใครคนหนึ่งยืนมองเธออยู่ที่ด้านนอกหน้าต่างเธอจึงรีบเพ่งมองไปที่หน้าต่างนั้นแต่เธอก็ไม่เห็นใครครับเธอจึงพูดกับเฮลี่ลูกสาวของเธออย่างติดตลกว่าเฮลี่แม่ก็คงต้องนอนแล้วเหมือนกันเธอจึงลุกไปปิดไฟในห้องครับและทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆเสียงนั้นทำให้เธอขนลุกเธอจึงเปิดไฟที่ระเบียงแล้วมองผ่านตาแมวออกไปดูแต่เธอกลับไม่เห็นใครเลยครับในขณะนั้นเธอได้ตัดสินใจพูดออกไปว่าสวัสดีใครอยู่ข้างนอกเพราะเธอคิดว่าอาจจะมีเสียงตอบกลับมาจากอีกฝั่งหนึ่งของประตูบ้างแต่กลับไม่มีเสียงใครตอบมาเช่นกันและท่ามกลางเสียงเพลง Tili Tili Bom ที่ดังอยู่ในบ้านเธอได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพียงแค่พายุฝนเท่านั้นเธอมองไปรอบๆบ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจครับแล้วก็มองไปที่ห้องที่เฮลี่ลูกสาวของเธอนอนอยู่เพื่อให้แน่ใจว่าเฮลี่นั้นหลับแล้วแต่ทันใดนั้นหางตาของเธอก็เหมือนกับเห็นใครอีกคนนึง ยืนหลบอยู่ตรงมุมของบ้านแต่พอเธอขยี้ตาเธอกลับมองไม่เห็นใครซ่อนอยู่ในตอนนั้นเธอได้นึกสงสัยถึงเพลงที่อเล็กซ่ากำลังเล่นอยู่เธอจึงรีบค้นหาเนื้อเพลงของ Tili Tili Bom จาก Google อย่างรวดเร็วครับและเมื่อเธอเห็นเนื้อเพลงของ Tili Tili Bom เธอถึงกับขนาดตกใจจนตัวเย็นชาไปหมดทั้งตัวและทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินขึ้นบันไดมาที่ห้องโถงและด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ทำให้เธอคว้าไม้เบสบอลแล้วก็เปิดประตูออกไปเธอตะโกนถามว่าใครอยู่ตรงนั้นน่ะมีแต่ความเงียบและเสียงเพลง Tili Tili Bom ที่เล่นอยู่ในห้องโถงเป็นคำตอบในวินาทีนั้นเธอคิดว่าอเล็กซ่าไม่ควรเล่นเพลงนี้เธอจึงรีบวิ่งกลับมาที่ห้องนอนของเฮลี่และเธอพบว่าเฮลี่ได้นอนลืมตาอยู่ในขณะที่สายตาของเฮลี่นั้นเหมือนกับจ้องมองใครอยู่ที่ประตูและเมื่อฟ้าแลบอีกครั้งเธอก็เห็นเงาของใครบางคนเข้ามายืนอยู่ตรงที่หน้าประตูห้องแล้วเธอตัดสินใจอุ้มเฮลี่ลูกสาวของเธอวิ่งลงมาที่ห้องนั่งเล่นพร้อมกับนั่งลงตรงที่โซฟาเธอและเฮลี่กอดกันด้วยความกลัวท่ามกลางความมืดสนิทจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าครับเมื่อเวลาผ่านไปเธอไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นกับเธอในคืนนั้นแต่มันทำให้เธอคิดขึ้นมาได้ว่าเพลงกล่อมลูกที่น่ากลัวของรัสเซียที่มีชื่อว่า Tili Tili Bom นี้อาจมีประวัติเกิดขึ้นมาจากเรื่องราวของความน่ากลัวที่เกิดขึ้นกับเธอเหมือนกับคืนที่ผ่านมาก็ได้ครับ
ไผบ่นอนแมวโพงสิกัดแก้ม
เพลงที่สองนี้มีชื่อว่าแมวโพงครับเพลงกล่อมลูกโบราณที่หาฟังได้ยากอีกเพลงหนึ่งนี้มีชื่อว่าแมวโพงเพลงนี้เป็นเพลงกล่อมลูกพื้นเมืองของทางภาคอีสานซึ่งเก่ามากเก่าจนไม่รู้ว่ามีที่มามาจากไหนอีกเช่นกันไม่สามารถสืบค้นได้ว่าใครเป็นผู้แต่งรู้เพียงแต่ว่าเพลงนี้ได้ผ่านการสืบทอดกันมาจากปากต่อปากโดยฉันทลักษณ์ที่ใช้นั้นก็จะใช้พวกกาบหรือว่าเสิงครับแต่ละวรรคเนี่ยมี เจ็ดถึงแปด พยางค์แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนวรรคสามารถแต่งไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะจบเรื่องหรือว่าจบเพลงพยางค์สุดท้ายของวรรคหน้าจะสัมผัสกับพยางค์ที่สามของวรรคถัดไป โดยใช้น้ำเสียงที่เป็นโทนเดียวกันครับ ส่วนมากจะมีเนื้อร้องที่เกี่ยวกับแมวโพง โดยเป็นการขู่เด็กว่าถ้าไม่ยอมนอนแมวโพงจะมากัด ซึ่งนั่นทำให้เราสงสัยว่าแมวโพงคืออะไร ทำไมถึงมีเรื่องราวที่ค่อนข้างน่ากลัวแบบนี้ และจากการที่นิกได้ค้นหาข้อมูลมา แมวโพงคือแมวที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันในฐานะแมวยมทูตครับ ลักษณะทั่วไปของแมวโพงคือเป็นแมวป่าที่เป็นตัวผู้แล้วก็เป็นแมวที่ตัวใหญ่ มีสีที่เป็นสีดำสนิท มันไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านคนครับ แต่ว่ามันอาศัยอยู่อย่างลึกลับโดยที่ไม่ค่อยออกมาให้ผู้คนเห็น มีเสียงร้องที่น่ากลัวเหมือนกับเสียงร้องของเด็กและมันมักที่จะชอบมากัดกับแมวเจ้าถิ่น และที่สำคัญมันมักจะมาตามบ้านที่มีลูกแมวเกิดใหม่ แล้วก็กินลูกแมวอย่างโหดเหี้ยม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านไหนมีลูกแมวก็ต้องระวังให้ดีนะครับ
London bridge is falling down, falling down, falling down.
เพลงที่ สามนั้นมีชื่อว่า London Bridge is Falling Down ถ้าในประเทศไทยมีเพลงประกอบการละเล่นที่ชื่อว่ารีรีข้าวสาร ในญี่ปุ่นมีเพลงโทริอันเซแน่นอนว่าในอังกฤษก็จะมีเพลง London Bridge is Falling Down เพลงนี้ใช้ประกอบการละเล่นของเด็กๆในสมัยหนึ่งที่มีผู้เล่นสองคนประสานมือกันเหมือนกับเป็นซุ้มประตูของสะพาน ส่วนผู้เล่นที่เหลือเนี่ยก็พยายามเอาตัวรอด ไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกจับหลังจากที่เนื้อร้องร้องมาถึงคำว่าพังลงมา ในขณะที่เพลงนี้มีเนื้อร้องที่ดูสนุกสนานสดใสแล้วก็ไร้เดียงสา แต่กลับมีทฤษฎีที่น่ากลัวเกี่ยวกับบทเพลงนี้ครับ การตีพิมพ์ของเนื้อเพลงนี้ครั้งแรกอย่างเป็นทางการในฐานะเพลงกล่อมเด็กถูกตีพิมพ์ขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กับเนื้อเพลงแบบดั้งเดิมก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาเป็นบทเพลงแบบสมัยใหม่ที่เราได้ยินกันในทุกวันนี้ มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนอ้างว่ามันน่าจะมีอายุย้อนกลับไปในช่วงของยุคกลาง หรือก่อนหน้านั้นซะอีกครับ เนื้อหาของเพลง London Bridge is Falling Down มีเนื้อหาที่ค่อนข้างดำมืด โดยมีการอ้างว่าสะพานลอนดอนนั้นเคยถล่มลงมาในช่วงปี หนึ่งพันสิบสี่ โดยกษัตริย์ของนอร์เวย์ในช่วงปี หนึ่งพันสิบห้า ที่มีชื่อว่าโอลาฟ ฮารันสัน เป็นผู้นำกองทัพของชาวไวกิ้งเข้ามารุกรานอังกฤษโดยการพังสะพานลอนดอนครับ และถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้จะไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าเกิดขึ้นจริงในยุคสมัยนั้น แต่ก็มีบทกวีเก่าๆของนอร์เวย์ที่พูดถึงเรื่องราวของสะพานลอนดอนที่สามารถพังทลายลงมาได้จริงๆซึ่งมันสอดคล้องแล้วก็เชื่อมโยงกันครับ นอกจากนี้เรื่องราวของเพลง London Bridge is Falling Down ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับความดำมืดของสะพานแห่งนี้อีก นั่นคือชาวอังกฤษในสมัยก่อนนั้นมีความเชื่อว่าสะพานแบบนี้จะไม่สามารถตั้งอยู่ได้ถ้าหากว่าไม่มีศพหรือคนตายฝังอยู่ภายใต้สะพาน แต่ก็โชคดีครับที่ยังไม่มีการพิสูจน์ว่าทฤษฎีนี้เป็นความจริง และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับบทเพลงเด็กที่มีตำนานที่น่ากลัวที่นิกคัดสรรมา สาม บทเพลงมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังครับ ถ้าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆคิดว่าเพลงไหนที่น่ากลัวเนี่ยสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมาได้ที่ด้านล่างนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิกในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับ และสำหรับทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ